เอานี้เป็นไงครับรับรางวัลวันนี้
ยังยังไม่ทราบนะครับได้รางวัลหรือเปล่าครับ
<laughs> เอา
เออ
เอาแล้วคือวันนี้มา
เขายังไม่ประกาศเลยครับ
ได้สิต้องได้อยู่แล้ว
ครับ อ๋อเหรอครับไม่ทราบเหมือนกันครับ
เออ อาจถือว่าเป็นเกียรติวันนี้ได้
ครับ
อ่ะเป็นเป็นเกียรติ
มาร่วมงานเป็นเกียรติ
ครับเป็นเกียรติ
วันนี้ได้มาร่วมงานพี่อุ๋ยเออ
เป็นไงบ้างเป็นเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้
ยินดีครับก็ยินดีมากที่อย่างน้อยก็เข้ารอบก็ดีใจมากแล้วครับ
เออ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง influ นะใช้คำนี้ได้ไหมพี่อุ๋ย
เออเป็นไงบ้างเปลี่ยนไปเป็น influ
เออพลิกบทบาท
รู้สึกเขินเหมือนกันครับไม่รู้ว่าตัวเองเป็น influ เหมือนกันครับ
เออ
ครับแล้วแต่เขาจะเรียกเลยครับยังไงก็ได้ครับ
เออเป็นไงบ้างอะครับว่าอินฟลูเอนเซอร์คนนี้
<laughs> ก็เขินๆครับเขินๆครับเพราะไม่ได้ตั้งใจจะเป็น Influencer จริงๆ
เออ
เออ
ครับ
ปกติเราทำคอนเทนต์อะไร
น้อยครับผมเรื่องส่วนตัวก็แทบไม่ลงเลยครับก็จะมีคุยกับแขกทำรายการแค่นี้แหละครับ
เออ เออ
ก็จะเป็นแบบนี้
เป็นไงบ้างพอกลับมาเป็นการมันท้อมันบูมขึ้นมา
ก็รู้สึกดีครับที่มีคนดูอยู่บ้างเพราะว่าผมก็หวังว่ามันจะโอ้โฮเหรอครับขอบคุณมากครับผมคิดแค่ว่าอยากให้มันเป็นประโยชน์กับคนดูแค่นี้เลยครับส่วนอย่างอื่นอะไรจะตามมาผมควบคุมไม่ได้ก็แล้วแต่เลยครับ
เยอะนะ อืม ตอนแรกแรกๆที่เริ่มทำแบบรู้สึกแบบกลัวไหมว่าจะจะรอดไหมหรือเคยคิดไหม
ไม่กลัวเลยครับเพราะคิดว่าไม่รอดตั้งแต่แรกครับ
เอา
จริงจริงๆครับ อ๋อก็คิดแค่ว่าเอ่อ มันเป็นประโยชน์กับคนดูอะเราคิดอย่างงี้จริงๆแล้วก็
เออ
คิดว่าคนคงดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้ก็ก็
อืม
ก็อย่างที่บอกมันควบคุมไม่ได้จริงๆครับส่วนที่เหลือก็คือผมก็คิดว่าทำได้แค่คุยกับเขาแล้วก็หวังว่าจะดึงอะไรดีๆออกมาให้คนดูแค่นี้เลยครับ
อืม อืม
อันจริงพอมาเป็นแนวแบบว่า talk เงี้ยมันได้อะไรกับเราบ้าง
โอ้โฮเยอะครับเพราะว่าแขกรับเชิญแต่ละท่านเนี่ย ก็มันเริ่มจากเราอยากคุยกับเขาเพราะเราเห็นว่าเขามีอะไรแล้วพอได้คุยกับเขาแล้วแบบโอ้โฮหลายคนที่มัน จำจนถึงทุกวันเนี้ยครับว่าแบบชีวิตเขาแบบถ้าเขาลำบากขนาดนี้แล้วเขายังยิ้มได้อะเฮ้ยเวลาเราเจอเรื่องทุกข์ๆอย่างเงี้ยเรานึกขึ้นมาแล้วแบบโอ้โฮเรื่องมึงเล็กน้อยมากเลย
อืม
ครับมันก็ให้แรงบันดาลใจเรามากครับแขก
เหมือนมันเอามาปรับใช้กับเราได้ด้วย
ใช่ครับ
อย่างพี่อุ๋ยเองมีมีการคัดเลือกแขกรับเชิญยังไงบ้างคะในการที่จะ
เรียนตามตรงเลยครับว่าอยากคุยด้วยครับง่ายๆแค่นั้นเลยแต่อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ต้องพูดโคตรตรงเหมือนกันคือบางทีเราไปติดต่อ เอ่อผู้จัดการดาราหรืออะไรก็แล้วแต่ตามแต่ละช่องอะเพราะมีบางคนที่เราอยากคุยกับเขาจริงๆไม่ใช่เพราะแค่เขาเป็นดาราแต่เราดูแล้วว่า เขามีเรื่องราวชีวิตน่าสนใจแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ผู้จัดการหรือ พี อาร์ ของช่องเนี่ยเขา ว่างั้นฝากคนนี้ได้ไหม เราก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะเราก็เคยไปขอความช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นมันก็มีปนกันว่าทั้งเราเลือกเองและมีคนเสนอมาให้มันก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับก็ต้องบอก
จริงจริงๆการมีส่วนร่วมกับเรื่อง production ของพี่อุ๋ยมันขนาดไห
ทีมงานมีคนเดียวครับ
<chuckles> ทำเองเลย
คือน้องคนถ่ายและคนตัดครับผมก็เป็นคนช่วยเขาเซตไฟกับเซตกล้องนี่แหละครับ
อ๋อๆ ๆๆอ๋อ เออๆ ๆ
ก็แขกรับเชิญหลายคนที่มาก็ตกใจครับว่าฮะมันมีกันแค่นี้เหรอแบบทำไมดูน่าสงสาร
เออ
เรียกว่าเรียกว่าทั้งทั้งเบื้องหน้าและ
จังอะไรเงี้ย
ยิ่งใหญ่
เบื้องหลัง
ใช่ครับ ก็ติดต่อแขกก็ติดต่อเองครับ ก็พี่ครับอยากคุยด้วยครับ
<laughs> เออ มันเหนื่อย เหนื่อยไหมพี่อุ๋ย
ก็เหนื่อยครับ แต่ว่าก็มันก็สนุกดีครับ จริง ๆ ถ้าเราไม่ได้ชอบมันน่ะ เลิกทำไปนานแล้วครับ เพราะมันไม่ได้ตอบโจทย์แบบเรื่องการเงินเรื่องยอดวิวมาตั้งแต่แรกแล้วครับ
เออ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความสุขตอนทำแล้วก็คิดเวลาคน feedback มาว่าเฮ้ยเขาได้ประโยชน์มากเลย อันเนี้ยมีผลกับผมมากทำให้ผมอยากทำต่อ
งาน งานเพลงเหรอครับ <chuckles> เขาเนาะ
เพลงทำอยู่ครับ เพลงก็ยังทำอยู่ครับ
หายไปกี่ปีแล้วฮะ
<chuckles>
ไม่ได้หายไปนะครับ แต่เวลาออกมันเพลงมันไม่ฮิตครับ
อ้าว
คนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหายไปหรือเปล่าแต่แบบ
เออ
มันก็มีคนฟังประมาณนึง แต่ก็ยังพยายามออกอยู่เรื่อยๆครับ
เออ คือออกมาตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถี่
เออ
มากครับ
เออเป็น
มันรู้สึกกดดันแค่ไหนอะ เพราะว่าเพลง
ณณปัจจุบันเนี้ยการทำเพลงแต่ละเพลง
มันสม เออ
แต่ก่อนเคยกดดันครับว่าออกมาแล้วกลัวไม่ฮิต แต่ตอนนี้มันเลยจุดนั้นไปแล้วครับ มันเป็นแบบว่าดีที่มีผู้ใหญ่ให้โอกาสทำแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
อืม
แล้วเวลาเราทำเราก็แต่ก่อนน่ะชอบไปกังวลอยู่แค่ว่าคนจะฟังไหมคนจะฟังไหมมันจะฮิตหรือเปล่า ตอนนี้มันข้ามจุดนั้นไปแล้ว แค่ทำแบบที่เราชอบ ส่วนคนจะชอบไม่ชอบ มันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้หรอกครับ เพราะมันคนละเวลามันยังให้ผลต่างกันเลย
เออจริง
ครับ
พอพอไม่ดังแล้วมันนอยไหม
อะไรนะครับ
พอมันเพลงมันไม่ดังแล้วมันนอยไหม
ไม่แล้วครับ มีเคยมียุคนึงเป็นอย่างนั้นครับ ตอนนี้ไม่มีสักนิดเลยครับ คือพูดตรงๆเลยว่ามันข้ามจุดนั้นไปแล้ว ไม่นอยเลยครับ
อืม ก็แสดงว่าทุกวันนี้ทำเพลงเพราะ passion อย่างเดียว
ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีอย่างเดียวคือรู้สึกผิดกับพี่จิ๊บเจ้าของบริษัท <laughs> ในในทุนที่ออกเงินให้ว่าแบบถ้ามันไม่ตอบโจทย์เรื่องธุรกิจเราก็รู้สึกผิดกับเขาแหละ แต่ว่าเรียนรู้แล้วว่าอย่าไปหวังเอาใจตลาดจนมันพังไปหมด
อืม
อืม
แต่พี่อุ๋ยก็ เอ๊ย แต่ เอ๊ย พี่จิ๊บก็ support ตลอด
ใช่ครับใช่
โอ้โฮ
อืมอันจริงการทำแต่ละเพลงตอนนี้มันยากขนาดไหนบ้าง
ถ้าจะหวังให้ฮิตบอกเลยว่ามันยากครับเพราะมันไม่มีสูตรหรอกครับถ้ามีสูตรก็ทุกคนฮิตไปหมดแล้ว
อืมเอาฝากถึงแฟนๆหน่อยให้แบบติดตามเพลงของเราและรายการ
ครับก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามรายการนะครับ
นิดนึง
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงนะครับ
ก่อนแล้ว
ที่ยังตามฟังกันอยู่คอนเสิร์ตก็ยังมีเล่นอยู่บ้างนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวจะออกเพลงใหม่มาให้ฟังเร็วๆนี้ครับ
อ่ะเอาพี่ขอถามถึงเรื่องของพี่เอมที่ออกมาโพสต์ล่าสุด
ครับ ครับครับ ผมบอกตรงๆว่า เรื่องนี้ในโลกนี้มีคนรู้ดีที่สุดแค่สามคนผมโต้งเอ็มผมพูดแค่นี้แล้วกัน
อืม
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่าพูดกันไปพูดกันมามันก็ไม่จบ
อืม
แล้วก็เป็นบุญของผมมั้งครับ ตอนเขากำลังมี drama กันผมไปปฏิบัติธรรมพอดี ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
เออ
ออกมาก็เห็นข่าวแบบส่งกันมากันเต็มไปหมด แล้วก็เรียนรู้แล้วว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืมจริงๆกับคำที่บอกว่าไม่ได้งอนแต่เกลียดคำนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ผมเข้าใจได้ครับ ผมเข้าใจทุกคนแล้วก็ผมไม่มีสิทธิ์บังคับความรู้สึกใคร อย่างที่บอกว่าพูดไปมันก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไร รู้ดีแก่ใจที่สุดมีอยู่สามคนในโลกนี้เท่านั้น
เออ
รู้ว่าใครทำอะไรบ้างแค่นั้นเลยครับ
อันจริงรู้สึกที่แบบกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ครับ
มันรู้สึกไงบ้างที่คนมองว่าโอ้โหต้อง
ผมรู้สึกว่า มันสำหรับผมนะผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตเพราะผมอาจจะออกมาตอนที่มันซาไปแล้วมั้งครับ ตอนที่ผมไปปฏิบัติธรรมออกมามันก็ซาไปแล้วแล้วก็เห็นว่ามันเป็นธรรมดาของโลกเนี้ย มันจะมีตอนนี้เจ้าภาพก็จะมีไอคอนเป็นเจ้าภาพรับงานอยู่เดี๋ยวมันก็จะมีคนใหม่รับไปเรื่อยๆมันผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอะครับมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
เออ เราตกใจไหมข่าวค่อนข้างแรง
อย่างที่บอกครับว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงเพราะว่าตอนผมออกมามันก็ซาแล้วแล้วผมก็ ไม่ได้ย้อนผมพูดตรงๆนะผมไม่ได้กลับไปอ่าน คอมเมนต์อะไรเลยผมไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ
เออ
ไม่เข้าไปดูเลย
ย้ำความ
ครับ
จริงๆได้มี มีการคุยหรือเคลียร์ให้มันลงตัวไม่ได้ไม่ต้องมีปัญหา
เออ
ทุกวันนี้เหรอครับไม่มีครับ
เขาเรียกว่าต่างคนต่างอยู่
ใช่ครับ
ความสัมพันธ์ตอนนี้คือมันเป็นยังไง
ไม่ได้คุยกันมานานมากแล้วครับตั้งแต่แยกย้ายกันก็ไม่เคยคุยกันอีกเลย
ไม่คุยเลย
แฟนคลับว่าไงแฟนคลับคนเป็นห่วงความรู้สึกของวงเรา
ก็อันนี้ไม่ทราบนะครับแต่เท่าที่ที่เขามีแฟนคลับบางท่านส่งมาหาเขาบอกว่าขอบคุณมากครับเขาก็ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆอ่ะที่ผมเจอนะ เขาก็รักเอ็มรักผมเขาก็ไม่ได้แบ่งข้างอะไรเขาก็เหมือนเดิม
อืมไออย่างงานกับโต้งยังรับด้วยกันได้ยังรับ
ใช่ครับใช่ครับก็ ครับผม
โอเคครับ
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะถ่ายรูป